รู้จักบุญ บุญถาวร ค้าปลีกวัสดุบ้าน กำลัง IPO เข้าตลาดหุ้นไทย ต้องยอมรับครับว่าตลาดค้าปลีกวัสดุบ้านในประเทศไทย เติบโตค่อนข้างโดดเด่น และแต่ละบริษัทที่มีหุ้นซื้อขายอยู่ในตลาดหุ้นไทย ก็ได้รับการยอมรับจากนักลงทุนว่าเป็นหุ้นชั้นยอดที่เหมาะแก่การลงทุนอย่างมาก บริษัทหนึ่งที่นักลงทุนต้องรู้จักอย่างแน่นอนคือบุญ หรือบริษัทบุญถาวร รีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ผู้ดำเนินธุรกิจค้าปลีกและวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งบ้านแบบครบวงจร กำลังจะ IPO เข้าตลาดหุ้นไทย ให้นักลงทุนได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเร็วๆนี้ เมื่อไม่นานมานี้ บริษัทออกมาประกาศชัดว่ากำลังเดินหน้ายื่น IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยเสนอขายหุ้นไม่เกิน 320 ล้านหุ้น หรือไม่เกิน 25% ของจำนวนหุ้นทั้งหมดหลัง IPO ซึ่งมีวัตถุประสงค์ใช้เป็นเงินทุนในการขยายธุรกิจ ชำระหนี้ และเป็นเงินทุนหมุนเวียนในธุรกิจ ในปัจจุบัน บุญมีหน้าร้านค้าปลีกอยู่ 50 แห่งทั่วทุกภูมิภาคของไทย รวมถึงในประเทศเวียดนามและกัมพูชาอีกด้วย โดยแบ่งออกเป็นร้านค้าปลีกสมัยใหม่ของกลุ่มบริษัท 15 สาขา และร้านค้าปลีกสมัยใหม่รูปแบบแฟรนไชส์ที่ร่วมทุนกับกลุ่ม SCG ภายใต้ชื่อ SCG Home และ SCG Home บุญถาวร จำนวน 35 สาขา นอกจากนี้บริษัทยังมีช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Shopee Lazada ซึ่งบริษัทจำหน่ายสินค้าใน 5 กลุ่มหลักได้แก่ กระเบื้องและวัสดุปิดผิว เครื่องสุขภัณฑ์และอุปกรณ์ห้องน้ำที่เกี่ยวข้อง เครื่องครัว โคมไฟและอุปกรณ์ส่องสว่าง และสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับบ้านและเฟอร์นิเจอร์กว่า 90,000 SKU เลยทีเดียว ผลประกอบการย้อนหลังของบุญถาวรคือ ปี 2563 บริษัทมีรายได้ 12.47 พันล้านบาท และกำไรสุทธิ 72 ล้านบาท ปี 64 บริษัทมีรายได้ 11.55 พันล้านบาท และกำไรสุทธิ 204 ล้านบาท ปี 65 บริษัทมีรายได้ 13.04 พันล้านบาท และกำไรสุทธิ 404 ล้านบาท ซึ่งถ้าเราแบ่งสัดส่วนรายได้ของบุญถาวร จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆด้วยกันคือ 1. รายได้จากการขายหรือการให้บริการสัดส่วนรายได้ 97% 2. รายได้จากการให้บริการเช่าพื้นที่ สัดส่วนรายได้ 1% 3. รายได้อื่นๆ เช่น สนับสนุนการขาย บริหารจัดการ และการขายสินทรัพย์ สัดส่วนรายได้ 2% จากข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัทบุญถาวร บริษัทตั้งเป้าหมาย ขยายสาขาร้านบุญถาวรแบบ Stand Alone ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล รวมถึงบริเวณต่างจังหวัดให้ได้รวม 3-5 สาขาภายในปี 2571 และมีแผนเปิดให้บริการ Design Village เพิ่มอีก 1 สาขา ซึ่งโครงการเหล่านี้จะช่วยผลักดันการเติบโตให้กลุ่มบริษัทได้ในอนาคต เชื่อว่าบุญถาวรจะเป็นอีกหนึ่งหุ้น IPO ที่นักลงทุนต้องจับตามองให้ได้ในปีนี้อย่างแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ